สบายดีพี่น้องผู้เขา มาเบิ่งแล้วมารับมาส้มซ่องบ่าวแขกเนาะตอนนี้น่ะสิแกงเฮ็ดกินพี่น้องจ้า น้องแค้นกับน้องทิดเป็นคนขูด
สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็สิมาแกงเฮ็ดเนาะขุดสะก่อนพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ไปหาเฮ็ดมาแล้วพอได้แกงอยู่ดอกพี่น้อง งามงาม ในกระตาเด้เบิ่งเด้อ อืม อ่าขูดขูดจังเฮ็ดกิน ไผ่น่ะดังแล้วบ่
เออไปใช้ทานไหม
ไปใส่ถ่านไว้นะ เมื่อยมาแต่หาเห็ด ดินทรายฮะ
คือติดอันนี้ดีแต่แท้
เฮ็ดแล้ว
เฮ็ดยังอันนี้
เห็ดปลวกจ้าปลวกเฒ่า
เห็ดปวก
ตักน้ำใส่ในตี้ให้มันขี้ดินเปื่อยออกนะแค่น
ใช่
กระซ้ำนี่ แล้วจังล่าง
คือนอนนอน
นอนบ่ มา ล่างแล้วละบัดนี้ สิไปแกง ไผติดอยู่บ่
ติดอยู่ หมูพี่หมูพี่เคี้ยว
โคกมาเอาที่
หมูพี่เคี้ยวได้บอก
จังแล้ว แหลกแล้วบ่ พอแล้วอ่ะแหลกแล้วล่ะ ไปถอกใส่แล้ว เมื่อแล้วจึงมาปรุง จังน้อยจึงไปใส่ จึงปรุงให้หม้อพดก่อน เอาแกงเลยรสบัดนี้ลูก
อัน ในอันก่อไฟนี่นี่ไหม ในอันนั้นได้จ้ะ
พดแล้วเนาะ
ใส่ปลาแดก
เนี่ยต่อ
เก็บลองเขาสิ
<laughs> ให้น้องแค้นแกงเฮ็ดสู่กินเนาะ
เอาเอียงเนี่ยแม่งยังลงเนี่ย
นิสัย
นี่
โอ้ยนอนแปลกจ้ะ
นี่มีแม่งอะไรยัง
แม่งยังกล่าวรถลุ เฮากินซุกอยู่
นี่บ่
เขาอันยายาไพ่สัญญาณตอนจะยืนหัน ไปเดี๋ยวยาจอย
นี่บ่ทำนี่บ่
อืม อ้าว ตักมันก็ย่อยแล้วเออ ใช่อีกหน่อยนึง
เราบ่นมากกว่านี้เขาได้ร้ายใส่เข้ามา แต่ถ้าเราดื่มเลย ถ้าหนาแบบคนมันมี
หนีพ่ออยู่จ้ะ
แกงแซ่บๆเด้อ แกงเฮ็ดครั้งแรกเฮ็ดปวกเนาะ สำหรับปีนี้ อัดแล้วแม่จะน้อยกับปุ๊กประแดกกับเจ้าน้อยกับแมงวันเขา
ไว้หาหมูมันบ่
อย่าพาทิ่ม เพื่อมันบ่พอ
คงเฮาเข้าไปแล้วตาหน่อย
อัดมันก่อน
เขาไทยมาเมืองแล้วเขาเอาไป
พี่น้องจ้าซุกแล้วแกงก็ได้
เมื่อหอดเงื่อนเลยเด้อ
เอามาตักแคน
ไปตักไปลูก
ตักมากิน
ใช่ตัวใหญ่พวก สมีบ่ครับ
อืม มาพี่น้องมากินข้าวน้ำกันแกงเห็ดปวก ปีนี้นะ ครั้งแรกเด้อกินเห็ดปวกเอาบ่วงมานะลูก
ผมไม่อยากกินข้าว
มากินบะทิดมาเด้อ จะดอกเยอะ
พวกมึงช่วยแต่แต่มึงบ่กินนะพี่เด้
กินไม่ได้
แซ่บคนใด
ๆเนาะ
มาเด้อลุงบุญ
เรื่องบุญแกงเห็ด
พอพอเอา
มาเด้อตาย
ทางนั้นเนาะ เอาลูกคอไปทาง
บัดนั้นจะที่ไปเล่นน้ำ อ่างกอกหมูแล้วก่อน
เนี่ยฝีมือน้องแคน หวาน มีแต่ดอกเบลอเลย นิ้วขาวตัวมาจะหาเห็ด เอามาให้กิน
ห่อยังบ่ทัน
หืม
ห่อยังบ่ทันกิน
อืม
กินข้าวจี้กันได้เดียว
แม่น้องแค้นเพิ่นเพิ่นกินเห็ดปวก เพิ่นยันผิดกรรมเพิ่นว่า
ยามพี่กำพี่เวน
กินสองพะลุ
ไปหนึ่งกินช่องผู้ลูกก็อิ่มเลยแหล้วเนาะ
อืม ตะกี้ว่าสิบ่ บ่ได้แล้วไปหา ไปหากันจากพี่น้องเออ ไปสิลบคืนตะกี้ เพราะว่ารถเกิดอุบัติเหตุรถจะเร่งขาดออก เพิ่นไปเลยไปเลย
หากินอยู่ใส่ก็ใบน้ำพร้อมบ่ บ่
งานงาอะไร ต้องมาพ้องแล้วมันพ้องซิว ดอก
ตีแล้ว เหยียบแล้ว
แฉะไปเลย
มันแซ่บเล่นๆบ่
บอกบอกมึงไง มึงเห็นหรือเปล่า เออเออ นี่ หลายๆคำเติบ แม่ ประตูนมาได้อยู่บ่เห็น
ไป
ประตูนนะ
ถูกแล้ว
คือว่าแต่ละปีนะได้ก้อนหมู่
โอ้ยแล้วแหงสิได้แล้วเฟซออกไลน์ เราบ่ทันได้ลงเฟซ ใครก็ได้บ่นั่นแหละไปหา
ของเขาก็หน่อย
หืม
ของพี่หน่อย มันก็บ่สองยังไงวะ จังกินเลยหลายๆ
สองตัว
กินน้อยหนึ่งก็อยากอิ่ม
แซ่บ ไม่เพิ่มมันเงี้ยใส่ข้าง
ตัวบ่ไปเอา
ๆไปทำไมปะ พี่น้องอะไรพี่น้องนะฮอดแกงให้ของกันแล้ว โอ้ดอกง่ายครับเลย
โอ้โห
พ่อเราบอก
น้องแค่กับมาน้ำเขาอยู่ได้
อื้อ นี่ นี่ เป็นคำเป็นคำ อีกเราเป็นคำเป็นคำพี่น้อง
ค้างงานเรามันอิ่ม
ปีชุดอยู่ห้องหนึ่งเห็นเหนียวกระปุ่นละ
อยู่ไหน
แม่ใครน้องเขาหน่อยนะ
เห็นบ่
อีหยัง
ปี
ปี
เดี๋ยวมาซอยเห็นเหนียวกระปุ่น อยากตำกระตำพวงไง
บ่เฮ็ดก็ได้เมียง ตำกิน
โอ้ยแซ่
พี่น้องก็เก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้เนาะใครเห็นคลิปนี้ใครเข้ามารับมาส้มซ่องบ่าวแขกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ซ่องบ่าวแขกหน่อยเด้อขอขอบใจ